หลังนะคะ นี่มาดู คั่วเม็ดผักชีค่ะ เราจะโขลกเครื่องเทศนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ เมล็ดผักชีคั่วนะคะ พริกไทย แล้วก็ กระเทียม ใส่แค่นี้ค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลย เราจะมาเตรียมหมักไก่กันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะหมักนะคะ เราก็จะ มาเอาส้อมจิ้มก่อนนะคะ เพื่อที่ เวลาหมักแล้วจะได้เข้าเนื้อนะคะ เครื่องจะได้เข้าเนื้อ จิ้มแบบนี้ทั้งทั้งหมดทุกขานะคะ ทุกน่อง เรามาเตรียมหมักไก่นะคะ อันนี้คือเกลือชมพูนะคะ วันนี้เราจะทำ น่องไก่ อบ keto นะคะ แล้วก็เทียม เม็ดผักชี แล้วก็ พริกไทยนะคะ ที่เราโขลกแล้ว ใส่กะทินะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาสักสามช้อนนะคะ เราจะหมักค้างคืนไว้นะคะ ตอนนี้ก็อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ เราก็จะมานวดนะคะ ที่ใส่กะทิเยอะนะคะ เพราะว่าเรายังมีน่องไก่อีกสามน่องค่ะ ที่จะมาหมักรวมกันนะคะ นี่ค่ะ น่องไก่ เดี๋ยวเอา ตรงขานี้ให้เข้าก่อนนะคะ หลังจากที่เรานวดมาสักพักนะคะ เราก็มาซีลนะคะ ซีลพลาสติกไว้แล้วเดี๋ยวไปเข้าตู้เย็นค่ะ พรุ่งนี้เช้าเราจะมาอบค่ะ ตอนนี้เราหมักไก่ไว้นะคะ ข้ามคืน เราก็จะเอามา ลงไปอบค่ะ
น่องไก่ขาไก่
วันนี้นะคะเราก็จะ ทอดนะคะ ทอดแบบโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ฝา
เมนู ราคาแค่สองร้อยพอค่ะ แล้วก็ ตั้งเวลา
ยี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวยังเหลืออีกสองชิ้นค่ะ เดี๋ยวได้อบรอบสองค่ะ ตอนนี้ยี่สิบนาทีแรกนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอบต่อนะคะ ให้ดูนี่ ก็เริ่มเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะอบด้านนี้ต่ออีกหน่อยนะคะ สองร้อยสามสิบ จะอบแค่สิบนาทีนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ สิบนาทีหลังนะคะ นี่มาดู อือหือ ดูเลยค่ะ ลงสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านนะคะ จะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้เหลืองสวยเหมือนกัน เดี๋ยวด้านนี้เราก็จะเอากะทินะคะ กะทิ กะทิที่หมักเลยนะคะ ราดอีกทีนะคะ แล้วก็อบจะเราเตรียมอบกันเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ทอดด้วยไฟ สองร้อยสามสิบ สิบห้านาทีค่ะ หมดแล้วค่ะ มาดูเลย อู้ สวยงามมาก ดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เสิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวเราจะอบอีกสองชิ้นนี้ต่อนะคะเสร็จแล้วค่ะ เมนูน่องไก่ทอด keto โดยการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ อาหาร keto ง่ายๆนะคะ